ก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟ คลิปนี้มาอยู่กันที่สถานีรถไฟราชบุรีครับ เดี๋ยวเรามาชมรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์กันนะครับ ก็เป็นขบวน ยะลานะครับ ปลายทางกรุงเทพนะครับ แม่วันนี้ใช้ฮิตาชิทำขบวนมาเลยนะครับ เนื่องจากวันนี้ขบวนรถมีความล่าช้านะครับ ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายนะครับ มาถึงราชบุรี แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับตอนนี้ ซึ่งตามกำหนดเวลาจริงๆ จะต้องมาถึงราชบุรีประมาณ เกือบหกโมงเช้านะครับ ก็เสียเวลาเยอะนะครับประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบนาทีนะครับ วันนี้ใช้ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งแปดนะครับทำขบวน
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ รับส่งผู้โดยสารจากสถานียะลาปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ
ก็มีโอกาสได้ถ่าย ขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์ที่ราชบุรีเป็นครั้งแรกนะครับ มีผู้โดยสารลงเยอะพอสมควรเลยครับ ก็กลับมาวิ่งได้ประมาณ ยี่สิบ วันแล้วนะครับ ขบวน หนึ่งหกเก้า กับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจึงหยุดรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีโพธาราม สถานีบ้านโป่ง และสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ก็มีตัด ชั้นสามหาดใหญ่อยู่สองคันนะครับ ปิดท้ายด้วยตู้นอนแอร์สองคันครับ คลิปนี้ก็จากลากันไปเพียงแค่นี้นะครับ มีโอกาสไว้พบกันใน คลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ